มันแงนได้แงนได้เลย
นี่ครับแงนได้
มันแงนได้มากแค่ไหน
ก็
โอ้กูโง่มาตั้งนาน <laughs> กูโง่มาตั้งนาน
นั่งก้ม
โอ้กูนั่งก้มมาตั้งนานหาขวาเออ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำการล้างซิลิโคนของเดิมออกใช่ไหมปอ
ใช่ครับเป็นการเช็ดออกนี่
โอเค นะครับเช็ดออกนะครับ
โอ้เช็ดออกยากมากซิลิโคนแข็งแล้วเนี่ย
ตัวนี้คือ จะค่อยๆเพิ่มนะครับ เพิ่มอุปกรณ์เข้าคอมนะครับตามงบประมาณนะครับ
ทำงบประมาณ เนี่ยค่อยๆ
มีน้อยก็ใส่ตามน้อยนะครับ
เช็ดออกนะครับทอง
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นถ้าเกิดสีทองเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันดีนะครับสีทองเนี่ยจะมีหลายแบบเลยก็คือตั้งแต่เกรดต่ำจนถึงเกรดสูง
โอเคนะครับ
ไม่ว่าเป็นทองหรือเป็นอะไรก็ช่างมันก็ ไม่ได้แปลว่ามันดี ครับถึงแม้เนี่ยซิลิโคนที่ผมเอามาครับเป็นหลอดน้อยๆเนี่ยไม่ได้เป็นสีทองด้วยแต่ราคาแพงมากราคา500 บาทเลย เรามาดูรุ่น CPU กันก่อนก็ได้นะนี่ครับ นี่ครับน้อยๆเนี่ย Core i3 Gen 2
อะไรนะ
Core i3 Gen 2
Core i3
Gen 2 ครับ
Gen 2
2106 เป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่ามาก
เก่ามากเลยใช่ไหม
ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาไปทำเป็นเซิร์ฟเวอร์กันหมดแล้ว
อ๋อ
ก็คือเอาไว้ทำเอาไว้เปิดทิ้งไว้ให้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์เกมเอาไว้พวกนี้ เอาไว้ run อะไรนิดๆหน่อยๆเฉย
โหนะครับ คือตอนนี้ช่างเขาก็ยังโสดอยู่ไหมหรือมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วนะครับ <laughs> มีแฟนแล้ว
เดี๋ยวแฟนถึงครับ
เดี๋ยวแฟนหึงโอเคนะครับ
เนี่ยครับหลอดน้อยๆ
ร้านชายนะครับยังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับ TTP นะครับ Channel นะครับ
กับผม
ก็จะเริ่มไวๆนี้นะครับ
นี่ครับเกียร์
<coughs> เราจะมาลงคลิปกันสักประมาณสักอาทิตย์ละ2คลิปพอเนาะ
ครับผม 2-3 คลิป
2-3 คลิปนะครับอาจจะไปจีบสาวมั่งนะครับตามเซเว่นนะครับ
เรียบร้อย
<laughs> เนี่ยเรียบร้อยเลยใช่ไหม
เรียบร้อยสาวผมแฟนผมก็แฟนสาวเซเว่น
อ๋อเซเว่นไหนเซเว่นปตทเหรอ
เซเว่นกรุงเทพนะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรมันไม่เห็นหรอก เนี่ย
ไม่รู้คือช่อง TTP นี่คือเราจะทำแบบเงียบๆไม่ให้ใครรู้เลย อยู่ในบ้าน เราทำแบบเงียบๆกัน กะมันรู้อีกแค่นึงรู้อีกทีนึงก็คือเตะเข้าไปที่แสนซับแล้วนะ
หมื่น sub แสน sub แล้วล่ะ
เออใช่
เนี่ย
พวกเราจะทำช่อง TTP กันแบบ 1 เดือนพวกเราจะแตะ 1,000 ซับให้ได้นะครับ ยังไงก็ต้องคอยดูนะครับ1 เดือนภาย1 เดือนนะครับ แต่ว่า1 ปีตั้งไว้อยู่ที่ 10,000 ซับนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ อาจจะแสนก็ได้นะครับ
อาจจะเสียน
ยังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับ
นี่ เหนียวเหนียวข้นๆเรียบร้อย
แล้วใส่คืนยังไงทีนี้
นั่นแหละปัญหาครับ ใส่ยังไงวะ
เอาทางน้อยมาทางนี้ ทางเดิม เอาสายนั้นออกก่อน ใช่
เดี๋ยวถอดสายมันก่อนเลยดีกว่า
ถอดเลยก็ได้ เอาเกาะลงไปเหมือนที่ลุงเนี่ย มันมีล็อกอยู่นะ พอ
นี่นะครับ
เดี๋ยว
เอา
เป็นไรไหมงั้น เนี่ยเห็นไหมล็อกมัน
ไม่ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่
เห็นไหมเห็นไหม มันเหมือนมีล็อกมีเดือย เอาฝั่งนี้ใส่ก่อน
เรียบร้อย
เข้ายัง
เข้าเรียบร้อยแล้วครับ
เข้าแล้วกดลงเลย เดี๋ยวตีออก
เดี๋ยว
ตีออก
ใส่เรียบร้อยยังวะ
ตีตัวนี้ออกก่อน อย่างนี้ อย่างนี้เรากดลงแล้วเอาตัวนี้ไปคล้องกันนะ อย่างนี้พอ
อ๋อ เดี๋ยว
เข้าไหม
เอ๊ะเงินอะ
เข้าไหม แล้วก็ยูมาทางนี้
เดี๋ยวนะ
เข้าไหม กดลง
โอ้ยได้สักทีเว้ย
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ได้แล้วใช่ไหม โอ
เรียบร้อย
้ ยูพูดเลยนะเนี่ย เสียบคืนได้ไหมทีนี้ ตัวนี้
ได้ครับได้ครับ
เสียบคืนได้ใช่ไหม
มันเป็นพัดลมของฮีทซิงเฉยๆเสียบง่ายๆ
โอเคเสียบเลย
ปึ๊บนี่เรียบร้อย
เอาลบไปใส่บวก เอาบวกมาใส่ลบใช่ไหม
<laughs> หมุนหมุนคนละข้างหมุนไปหมุนมา
ไอ้ตัวไอ้มันนั่นนะ
หมุน หมุนกลับด้านได้ใช่ไหม
หมุนกลับได้ นี่เสร็จแล้วอันนี้เป็น การ์ดจอนะครับเป็น VGA GT 71นะครับ
เก่ามากเลยใช่ไหมตัวเนี้ย
เก่า เก่าแบบชนิดที่ว่า ไม่มีใครใช้แล้ว
อ๋อโอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราถอดแล้วก็เอาของใหม่มาใส่ เดี๋ยวตัวนี้เราไปบริจาคนะครับ
โอ้โห บริจา
บริจาค
คให้ไหนเนาะ
ให้ไอ้มิกกี้สายเบ้าเลยนะครับ
บักนี้
จริง
ดิซื้อไม่ซัมมึง เสร็จแล้ว
เพราะว่า จะได้ซื้อใหม่อยู่คอมแต่เรื่องอนาคต
เรื่องอนาคต
ใช่ ตัวนี้ก็จะให้มิกเอาไปเล่น Free Fire
นี่
ตามรอยไอ้ CGG
เรียบร้อย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะทำอะไรทุกอย่างให้มันเสร็จสิ้นเราต้องเอาไป test คอมก่อนว่ามันเปิดติดไหมก่อนที่เราจะใส่ฝาทุกอย่างเผื่อเราลืมใส่สายลืมใส่อะไรพวกนี้
แต่ไม่ใช่งาน
เสียบไปเปิบ
ข้าไปกินมันอยู่ที่อันใหญ่
แล้วก็ไปไหนเนาะ
พอ
ทดสอบ เปิดละ
นะครับคอมก็สีสวยนะครับ
RGB อย่างสวยเลย
สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับ <laughs> ใครที่ซื้อคอมราคาถูกนะครับ ก็ ดูเอาไว้นะครับ สวยแต่รูปจูบไม่หอมเล่นเกมได้ไหมเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่า
ต้องเป็นเกมแบบไม่ใช้โปรแกรมเสริม
มัน จะเล่นได้ใช่ไหม
จะเล่นได้ครับอย่างเช่นพวกเกม LOL ถ้าเป็น PUBG นี่ก็เป็น PUBG Live ใน อะไรอะพวก ไหนครับใน Garena อะไรพวกนี้ครับ
เออ
ที่มันโหลด Garena ลงปุ๊บแล้วเราก็เล่นได้เลย
อืม
มันจะไม่ได้ทำให้คอมเราเสื่อมสภาพเร็ว
ตัวนี้มันอันนั้นนะปอมันเนี่ยเขาลงโปรแกรมมาให้ตัวนี้เนี่ย
ครับอันนี้ได้แต่ทีเนี้ยถ้าเราใช้จริงๆจังๆอ่ะเราไม่ควรใช้ตัวนี้
มาเอามันแหงนหน้าได้เดี๋ยวจอ
ได้ครับ
เอ้าลุงก็โง่มาอยู่ตั้งนาน
เอา
ลุงโง่มาอยู่ตั้งนานไหนมันแหงนได้แหงนได้เลย
นี่ครับเงียนได้
มันแหงนได้มากแค่ไหน
ก็
โอ้กูโง่มาตั้งนาน <laughs> กูโง่มาตั้งนาน
นั่งก้ม
โอ้กูนั่งก้มมาตั้งนานหาขวาเออ
จอคอมที่ <coughs> มันมาพร้อมกันอย่างเงี้ยปกติมันจะ ก้มหน้าเงยหน้าได้ครับ
โอ้ย โง่มาตั้งนานหาขวา
มาดูกันครับ <coughs> speed test speed test ไม่ใช่ test ของความเร็วเน็ตนะ test คอม10 กว่า 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เรามาดูตรงนี้ นี่ครับ CPU จะเป็น CPU นี่ Core i3 Gen 2 ความเร็ว สูงสุดคือ 3.1 กิกะเฮิรตซ์ก็คือ ความเร็วที่มันทำได้สูงสุดนี่ครับเป็น8จิกแล้วเนี่ย
แล้วทำอะไรได้บ้าง8 จิก
8จิกเนี่ย คือความเร็ว8จิกเนี่ยมันเอาไว้ทำนี้ครับเนี่ยพวกถ้าเกิดเข้าเว็บไซต์ใช่ไหมเราก็สามารถเปิดแท็บเปิดตัวนี้ได้เต็มที่เลยตามใจเรา เนี่ยเข้า Google ใช่ครับ เข้า Google เฮ้ย โอ้ย นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดแท็บนี่ครับ เปิดดูหนังฟังเพลง เล่นเกม เข้าดูหนังทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นเข้าเยอะๆได้เลยนะครับ
โอ้ยอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ทำเยอะๆนี่ครับด้วยครับ ผมเปิดรัวๆเลย ผมเปิดรัวๆแล้วกินแรมไปเท่าไหร่ นี่ครับ23% เองเห็นไหมเนี่ย
นี่
นี่ครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
24%
24% 23 24% เช็ค speed test นี่ครับจากอย่างเงี้ยมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาด้านข้าง เปิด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  ขึ้น24 25%เห็นไหมครับ
เต็มจาก100%ใช่ไหม
ครับผม เนี่ยพอเราปล่อยปุ๊บ มันก็ตกลง เกมอย่างเช่นใน Garena ใช่ครับ เนี่ยเรามี Garena แล้วใช่ไหมครับ
ลุงไม่มีรหัสสิลุงเข้าไม่ได้
สมัครเลยครับ
สมัครให้หน่อย
นี่ครับ สร้างบัญชีตัวนี้
เอาสร้างเลย เอาชื่อลุงเข้าไปนะโกยคำ
อุ้ยไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ
เอาเชื่อมต่อสิพอ
ลืมเสียบตัวนี้ให้
เออนั่นไงมันมาแล้วไงมาแล้ว อยู่ในห้องผมได้ทำเอฟเฟกต์ไว้ด้วยนะครับมีเอฟเฟกต์ควันนะครับมีควันด้วย
เนี่ยครับ เอา user ทำ user password ของตัวเองครับ ตอนนี้ก็คัดไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเข้าไปขโมย กะจะแกะ CPU ออกก่อนครับ
คอมตัวที่ผมซื้อมาราคา 8,500 นะครับ ตอนนี้เรากำลัง มาอัด เข้าไปอีกเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เพิ่มอะไรเข้าไปแล้วนะปอ
แรมครับแรม
เพิ่มแรมเข้าไปอีก4กิกใช่ไหม
ครับผมเพิ่มแรมเข้าไป <coughs> ให้มัน เวลาเรา เปิดหน้าเกมหรือเปิดหน้าหนังหรือเปิดอะไรเยอะๆมันจะได้เปิดได้
โอเคนะครับ
ครับผม
ตอนนี้อยู่กับช่างนะครับ อยู่กับช่าง
การ์ดจอ ตังไม่มีครับตังไม่มีซื้อการ์ดจอ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์อีกสักแป๊บนะครับ การ์ดจอน่าจะได้ตัวใหม่มา ราคาสักประมาณ 3,000 น่าจะได้เนาะปอ
ครับผม
โอเคนะครับ ยังไงก็ต้องฝากช่องของพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดช่องเป็นช่องร่วมขึ้นมานะครับ พี่อะไรนะ TTP Channel นะครับ
ครับผม
ครับกับร้านนะครับ
นี่ครับผมไม่มั่นใจว่ามันต้องดึงออกยังไง ตอนแรกก็เหมือนจะได้ อะไรวะ มองไปมองมา
ตอนนี้ก็ถอดออกชำแหละออกเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า
heat sink
Heatsink
heat sink ทำ
CPU ใช่ ไหม
heat sink ของ CPU ใช่
โอเค
ในความจริงมันจะต้องแต้มซิลิโคนให้เยอะกว่านี้ อันนี้ซิลิโคนน้อยเลยครับเห็นไหม
อืม
เนี่ยมันจนมันแบบ จนตรงนี้มันไม่มีซิลิโคนแล้ว ตรงนี้ซิลิโคนบางมากเลยเนี่ยรูดปุ๊บเนี่ยหายเลยเนี่ย
อืม มันช่วยอะไรปอซิลิโคน
มันจะเป็นตัวเหมือนกับว่าทำให้ระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมัน มีความเย็นขึ้นตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้มันจะเย็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันปั่นพัดลม
อืม
มันมีลมออกมาจากช่องเนี้ย เสร็จแล้วมันจะมารวมกันตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดมาแปะเฉยๆมันจะไม่เย็น มันจะต้องมีซิลิโคนมาเชื่อมระหว่างไอ้ตัวนี้ให้มันเย็นขึ้น เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาซิลิโคนแบบ
ไปไปเอาซิลิโคนมาไป